สวัสดีตอนคำวันนี้เขาสีผ้าท่านผู้ชมเบิงประมวลภาพนำถวมอยู่ที่นครวิ่งจันทร์ยุตตามยุดตามงานหลายแห่งด้วยกันในท่านผู้ชมที่ว่าฝนตกอย่างต่อเนื่องเหตให้นํำถวมครั้งตามถนนทุนทางก็คือบอกผ่านมาแหละถนนมันระบายเพราะท่านเพราะว่าน้ำมันตกเอ่าเพราะไม่นำมันตกบอกพี่ข็เถิดเพราะว่าฝนมันตกินตลอดสนันเหตให้ห้องระบายน้ำมันระบายเพราะท่านบวกกับเนี่ยมาอุตันเน่ สนั่นแห้งเื็นให้รแะบบายยากหาหนาขนาดทั้งส้วมเอาข้าให้เบ่งผ่าบรรยากาศนีไปน้ำกันเลย ตัวนี้จุดที่หกเนาะก่อนที่ขึ้นคอยบานทางงอนอ่าตัวตัวนี้หนักน่วงเลยพี่น้องซ่องฝากทางซึ่งว่าฝากฝากที่จะเข้าในเมืองนี้หนักกว่าฝากล้องที่จะออกไปทางงอนเนาะก็อยากให้แต่ละคนขี่รถระมัดระวังแดงโดยเฉพาะรถหญ่สุกีไหลายเนาะประส,ะส่วนก็เกียม5ห้าป่าเลยตอนนี้ อาปาเลยหนักหนักหนัก,นกเอา้าระมาดระวังเดอ้อจุดที่หกเด้อนีเดอ้อหาน้ำท่วมขังเนาะเอา้าเอามาต่อกันอีกจุดหนึ่งเนาะตัวนี้จะเป็นจุดที่ห้าเนาะน้ำท่วมหนักเลยจุดที่ห้านี่จะกลายหนุนสะอาดมาหนึน่งเนาะแถวอ่า ั้งนีแถวใกล้กับหงหงซี่เข้าเนาะหรือว่าอา,อาา,อานมี้นานะานันอาเแถวอันนัเนี่ยานน้องเสื่อมเนาการ้องเสื่อมมาไล่เติบแล้วเนาะรถเก่งนี้แนะนำแล้วคันท่าประจำเป็นนี้อย่าขี่ผ่านเด้อพีนอ่น้องนับน่วงเลย จุดที่5เนาะทางเล็กสิบนับตั้งแต่บานดานาันซางมาเนาะมี5จุดที่ว่าค่อนข้างมีามเสียงนำท่วมข้างทางเล็กสิบสบายดีอีกทั้นึงตัวนี้มันจุดที่สี่คือว่าเป็นจุดที่มีการท่วมล่า,ลาที่สุดเนาะเคตหนนสะอาดทางเล็กสิบจุดนี้มันจะท่วมทางซ่องฟากเลย ง่ายๆต้องให้คีย่รถยยข่มระมัดระวังในแท้เนาะคี่ไหว้บได้เนาะน้ำท่วมทั้งซองจุดสองซองฟากเลยเขตบ้านโนนสะอาดเมืองไซทานีนครร่วมอีกจัดเนาะโดยเฉพาะทางข้าเข้าในเมืองเนาะติดหนักท่วมหนักกว่าตัวที่จะไปทางทางงอนเนาะเส้นทางตัวนี้ ทุกคนขี่รถ้ด,ดยความระมัดระวังบอบอะมาทเนาะเส้นทางเล็กสิบอีกเชนึงเนาะเขตบ้านนนนสะอาดนครร่วงเวงจันเนาะน้ำท่วมหนัก นะมาเดียอีกครั้งนอกนี่เป็นจุดที่ซ้มเดอ้ออยู่ใกลกับตอนหน้าเลยตอนหน้ากระทรวงยุติธรรมตัวนี้ก็ท่วมหลักส้มขวดเนาะติดคอบทางยางเลยอ่าตัวท่วมจะแมทนทางข้าออกไปทางทางงอนเดอ้อส่วนทางข้าเข้าในเมืองมันบวเป็นยัง สบายเลยอีกครั้งหนอ่อตัวนี้จะเป็นจุดที่ซองเนาอทางเลขสิบอ่ากายกายไม่ยังทางโค้งเข้าไปนะห้องการสะาสะพานกรนครร่วงเนาะตัวนี้จะม็นเข้าเคตบ้านโหนสะอาดแล้วเนาะน้ำท่วมอยู่ฟากครัวเป็นฝากซานบเป็นย่างเนาะ ขี่รถซ้าเนาะขันขี่ไปนี้แนะนําเลยว่าอันนาบ,บางตุ่มออกบางโกบออกในหน่อเนาะครบรถเลยสบายดีเนะาเนะตัวนี้แม่น้ํากําลังท่วมขังอยู่ตอนหน้าดงมาขายเนาะแต่มีพลเมืองดีเพนกาลังช่วยอนามัยของน้ำเนาะ จุดตัวนี้แมนตัวซนต้อลาดงมาขายเลยเนาะก็ขี่รถมาให้ระมัดระวังแตแทนเนาะเพราะว่ารถน้อยนี่อาจจะไส่ปบ่ได้เลยคมเชยทำงานเพิ่อนชวยแถวนาบ้านด้านซ้างเนาะกงกันข้ามกับดงมาขายเนะาะขอให้ทุกคนระมัดระวัง ขอบใจที่ท่านติดตามฮับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe YouTube <Yeah. S 1> ขอบใจที่ท่านกดติดตาม Facebook page ก <Yeah. S 1> ินหน่อย Channel